ถ้ามีกฎข้อหนึ่งที่บอกว่าห้ามคุณช่วยคนที่กำลังจะตาย หรือว่าคนที่กำลังจะตกน้ำคุณจะทำตามหรือไม่ เรื่องราวนี้นะคะครูอ้อนจะย้อนไปเกี่ยวกับเรื่องราวของพระนางเรือล่มค่ะ ที่ถือว่าเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สะเทือนใจมากๆนะคะ เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ แต่ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้ามีกฎข้อหนึ่งที่ห้ามคุณช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตาย คุณจะยอมทำตามไหม นี่ไม่ใช่แค่คำถามสมมุติ แต่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ กับหญิงคนหนึ่งที่ทั้งสวยสง่าและเป็นถึงพระมเหสี นั่นก็คือพระนางสุนันทากุมารีรัตน์หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า พระนางเรือล่มค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2423 ขบวนเรือพระที่นั่งกำลังล่องจากกรุงเทพมหานครไปบางปะอินค่ะ เรือของพระนางเกิดล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมพระราชธิดาองค์เล็กค่ะ มีคนเห็นนะคะ แต่ก็ไม่มีใครกล้าช่วย เพราะในสมัยนั้นกฎมนเทียนบานห้ามผู้ใดแตะต้องพระวรกายเจ้านายชั้นสูง แม้ในยามคับขันก็ต้องยืนมองด้วยความหวาดกลัว นักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเคยชี้ว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนช่องว่างระหว่างอำนาจกับมนุษยธรรม กฎที่สร้างเพื่อคุ้มครองกลับพรากชีวิตของผู้ที่เป็นที่รักที่สุดของรัชกาลที่ 5 หลังเหตุการณ์นั้นนะคะ พระองค์ก็ทรงสร้างอนุสาวรีย์พระนางเรือร่มที่วัดกู้นนทบุรีค่ะ และผู้คนก็ยังมากราบไหว้ขอพรเรื่องความรักมาจนถึงปัจจุบันนี้ บางตำนานไม่ได้ตายไปกับกาลเวลา แต่ลอยอยู่ในกระแสน้ำเหมือนเสียงสะท้อนของคำถามเดิมว่า ระหว่างหน้าที่กับหัวใจ คุณจะเลือกอะไร แล้วคุณล่ะคะ คิดว่ากฎที่ห้ามช่วยชีวิตในครั้งนั้น สมควรหรือไม่